ทีนี้วันตรุษจีนเนี่ย มาถึง ก็จะมีการ เขาเรียกว่าเที่ยวกันสนุกสนานกันกล่าวกันแต่สิ่งที่ดีๆอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นโต้แย้งถกเถียงอะไรกันเขาจะไม่ใช้ทั้งนั้น ทีนี้คำพูดที่เมื่อสักครู่อาจารย์เอกถามบอกว่า
ครับ
วันตรุษจีนเนี่ยเราจะพูดคำอวยพรอะไรกันสำหรับคนแต้จิ๋ว
เจอหน้ากันทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็จะถ้าเกิดเป็นคนไทยนิดนึงเขาก็จะสวัสดีสวัสดีครับแล้วเขาก็จะพูดเลยว่าคำพูดว่าซินเจีย ยู่อี่ซินนี้ ฮวดไช้นะครับ ผมเข้าใจว่าผมเคยพูดมาทุกปีแล้วผมพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วพูดตามได้ไหมครับ
ฮะ
นะซินเจีย ยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงนะคะพูดได้ตั้งแต่วันไหนเนี่ย มันเริ่มเข้าเทศกาลแล้วเขาเริ่มพูดซินเจียอยู่อีเนี่ยตั้งแต่วันไหนคะ
โดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะพูดกันตั้งแต่วันตรุษจีนเลยคือวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งคือวันปีใหม่ของคนจีนซึ่งปีนี้จะตรงกับวันศุกร์ที่31เดือนมกราคม
ถ้าก่อนหน้านั้นแล้วเจอวันที่29 30พูดได้ไหม
ไม่พูดฮะ
ไม่พูด
ไม่พูดคือเจอหน้าก่อนเนี่ยเขาจะไม่พูดเขาจะไม่ไปพูดว่าสวัสดีปีใหม่เลยเขายังไม่พูดเหมือนเราอ่ะเราจะสวัสดีปีใหม่ในวันที่30เดือนธันวาไหม
ไม่แต่เราก็จะพูดนะเราเจอกันบางทีเราไปให้ของขวัญก่อน
ไม่
ก็จะอวยพรปีใหม่
คือหมายถึงว่าตรงนี้เป็นเรื่องของการอวยพรปีใหม่มีของอะไรไปเนี่ยจะพูดตอนไหนก็ได้ฮะ คือหมายถึงว่าถ้าเกิดจะมีของมีอะไรไป
คือ คำนี้ใช้อย่างเป็นทางการวันตรุษจีนแต่ถ้าใช้แบบไม่เป็นทางการถ้ามีเรื่องให้คุย
ใช่ ฮะ
ก็ไม่ผิดกติกาอะไรใช่ไหมคะ
จังหวะเจอก็ถือว่าไม่ผิดกติกา
เพราะว่าบางทีถ้าเปิดนักธุรกิจของเราอะคุณวิเชียรเขาจะไปพบผู้มุ่งหวังที่เป็นชาวจีนเนี่ยหรือว่าเป็น
ใช่
downline เนี่ยเขาอาจจะไปก่อนเพื่อเอาของขวัญไปให้สำหรับไหว้เนี่ยเขาจะพูดคำนี้ได้หรือยังอะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นประเทศไทยคือไทยประยุกต์ก็คือ <laughs> สามารถพูดได้เพราะว่าไม่มีใครรู้อะไรโดยเรื่องนี้โดยตรงแต่ที่ผมพูดนี่คือผมพูดว่าจากเรื่องที่
ฮะ
คนจีนแท
อ่า
้ๆ
ความเป็นจริงว่าจะต้องพูดกันอย่างนี้คือเจอหน้าในช่วงปีใหม่พวกก็จะพูดกันเลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าช่วงก่อนปีใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยพูดกันตรงนี้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในแง่ของนักธุรกิจกิฟฟารีนถ้าเกิดจะมีของอะไรที่จะเข้าไปพบ ผู้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับหรือเป็นผู้มุ่งหวังเนี่ยเราก็หิ้วของไปเราก็จะสามารถพูดได้บอกสวัสดีครับผมมาอวยพรวันตรุษจีนก่อนนะครับขออนุญาตนะครับซินเจียยูอีซินนี้ฮวดไช้ คือตรงนี้เป็นคำมงคลเขาก็จะรับเอาไว้นะครับพี่น้องสมาชิกก็สามารถพูดตรงนี้ได้นะครับ
แล้วมันมีคำพูดที่เป็นคำอื่นๆด้วยที่เขานิยมพูดกันด้วยไหมครับพี่
แต่ ก็คือคำที่พูดตรงนี้คือจะเป็นคำกลางๆ
กลาง
แต่เมื่อเราพูดออกไปปั๊บเนี่ย คนที่อยู่ ตรงข้ามเราที่เขาพูดกับเราเนี่ยเขาจะพูดกลับมาว่า หยีแก ต่างตังพวกเราทราบนะครับหยีแก
อืม
หยีแกคือแปลว่าทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเช่นกันนะครับหยีแกต่างตังฉะนั้นใครเพิ่งพูด
เช่นกัน
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกต้องระวังนิดนึงนะครับ
<laughs> หยีแกต้องนะครับ <laughs> ผมว่าเสียงสำคัญฮะ เสียงต้องดูแล้วหน้าต้องเปื้อนยิ้มหยีแกต่างๆอ่ะเสียงจะเป็นยังไงถ้าหยีแกนี้มันไม่ไหวนะฮะมันดูดุเกินไป
คือมันไม่ใช่ตรงนี้อาจารย์เนี่ยคือบางทีพอฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจคือกลับไปเป็นหยีแกติงตองนะ
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยให้ระวังนะคะ
ฮะ
เนื่องจากพวกเราเนี่ยชอบใส่สูทนะคะแล้วใส่สูทสีดำนะคะ
อืม
บางครั้งนี่ถ้าไปพบคนจีนในช่วงนั้นเนี่ยเราต้องใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสค่ะ สีดำเนี่ยเขาจะว่าไม่เป็นมงคล ในช่วงเทศกาลนั้น
ครับ
อาจจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องระวังด้วยเพราะพวกเราจะชินกับการสวมสูทหรือใส่เสื้อสีดำค่ะ
คือสำหรับเวลาจะพูดคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราจำอีกคำหนึ่งสำหรับคนที่อาวุโสกว่าเราเราก็จะนิยมที่จะมีคำพูดในเรื่องของความมีสุขภาพดีนะครับก็จะพูดเหมือนกันนะครับว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้แล้วเราก็จะพูดต่อบอกว่าซินนี้คำว่าซินแปลว่าใหม่นี้แปลว่าปีซินนี้คือปีใหม่
อืม
คิงเกีย คิงเกียแปลว่าสุขภาพดีนะครับซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้ซินนี้คิงเกีย
อืม อืม
คิงก็ คอควายใส่งองูเกีย
จำง่ายนะแจ็คแหม่ม
นะครับ
จด
คิง
จดได้นะครับ
แจ็คแหม่มคิง
แจ็คแหม่มคิงเขาไม่ลืมแล้วล่ะ
ครับนะ ทันไหมครับ
อ่า
ทีนี้บางทีเราเจอเขาปุ๊บเนี่ยเจอคนที่เราจะไปคุยบางทีเขาพูดกับเรามาก่อนเราตั้งใจไปท่องไว้เต็มที่เลย <laughs> ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้ซินนี้คิงเกียพอโผล่เข้าไปปุ๊บเขาพูดกับเราก่อนปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องสวนขับไปด้วยคำว่า
อีแก
หยีแก ต่างตัง
ต่างตัง
คุณหมอช่วยให้เขาให้สมาชิกพูดทดลองดู
อ่า ถูกแล้วฮะแล้วมันมีคำที่อวยพรให้ร่ำรวยด้วยใช่ไหมครับพี่เมื่อกี้สุขภาพละ ครับ
ซินนี้หวดใช้
อืม
หวดใช้ ซินนี้หวดใช้ใครมีเพื่อนชื่อหวดมั่งมีไหม มีไหม
แต่ตอนเล็กๆหมอมีเพื่อนชื่อฮวดนะ ฮวดแปลว่าอะไรคะ
หวดก็คือหวดภาษาแต้จิ๋วถ้าภาษาจีนกลางแปลว่าฟาฟาก็คือหมายถึงว่าเปิดกว้างใช้ก็คือแบบความร่ำรวยคือเปิดกว้างร่ำรวยคือเปิดประตูรับความร่ำรวยหวดใช้ก็คือฉันเปิดประตูรับความร่ำรวยซินนี้หวดใช้ก็คือปีใหม่เนี่ยเราเปิดประตูรับความร่ำรวยหวดใช้ซินนี้หวดใช้ฉะนั้นถ้าเกิดเก่งๆก็ใส่เป็นชุดเลยฮะซินเจียอยู่ซินนี้หัวใช้ซินนี้คิงเกียร์ซินนี้หัวใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าไปเลยซินเจียอยู่ซินนี้หัว
อืม อืม ครับ อ่า แล้ว มันมีกงมันอะไรนะฮะฟาไฉอะไรนะ
เขาเรียกว่า ภาษาที่คุณเอกกำลังจะพูดว่าเนี่ยจะเป็นภาษาจีนกวางตุ้ง
อ๋อเป็นกวางตุ้งอืม
เป็นกวางตุ้งอาจารย์เอกพูดได้ไหม
แถวฮ่องกงค่ะ
ไม่ค่อยได้ฮะ
ฮ่องกงเป็นกวางตุ้ง
อ๋อกงสีฟาไฉ
ใช่
พูดว่าไงนะ
เป็นกวาง ใช่ไหมฮะออกเสียงถูกไหมกงสีฟ้าฉาย
เออ เออใช่ใช่ประมาณนั้นนะฮะ
ฮะเป็นการอวยพรให้ร่ำรวย
คืออาจารย์เอกพูดดังๆนะคะ
ผมไม่แน่ใจนะผมอาจจะออกเสียงผิดก็ได้กงสีฟ้าฉาย นะครับถูกไหมครับเป็นแปลว่าให้คุณได้มีโอกาสร่ำรวยนะครับอันนี้เราก็อาศัยฟังมาจากทางแถบกวางตุ้งเหมือนกันนะครับ
แต่หมอก็เห็นนะ
<laughs> ครับ
พวกเรานี่แหละไทยๆนี่แหละคือมั่วมั่วไปเลยเฮงๆรวยๆ
ครับ
<laughs> ชอบพูดกันนักเชียว <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ตอบรับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็นสิ่งที่ดีอะนะคะ
ฮะ ครับ
พูดไปเถอะเอาหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสไปเอาหัวใจที่ปรารถนาดีไปก็ทักทายกันเพราะว่าหลังจากที่เป็นวันเที่ยวแล้วเราอาจจะไม่ได้เจอเขาเพราะเขาแยกย้ายไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็พูดถึงขนมไหว้เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็อย่างที่บอกขนมเข่งเขาหมายถึงว่าเป็นความราบรื่นนะครับแล้วก็มีคุณลักษณะเขาบอกว่ามันอยู่ในหีบห่อที่เหมือนมีที่เก็บของเมื่อรวมกับความราบรื่นมันก็เป็นเหมือนกับชีวิตที่มีแต่ความราบรื่นและสมบูรณ์เขาว่ากันว่าอย่างนั้นซึ่งขนมเข่งปีนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเราก็พยายามพัฒนารสชาติของเรามาเรื่อยๆแต่ปีนี้ถูกใจมากทีเดียวเลยนะฮะเพราะว่า ผมปกติเป็นคนกลัวเรื่องน้ำหนักมากแต่วันนี้กินไป3ก้อนแล้วนะฮะตั้งแต่นี้คือรวมมาตั้งแต่มื้อกลางวันนะครับ
จริงๆเรามีแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้ามานานนะคะแล้วก็ทุกปี
ค่ะ
Giffarine ก็จะมีขนมเข่งออกมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่คุณวิเชียรก็บอกว่าอยากจะทำอะไรที่มันเป็น
ครับ
innovative คือเป็นนวัตกรรมนะคะแล้วก็อยากให้ขนมเข่งของเราเนี่ยมันอร่อยมากแล้วก็แตกต่างจากขนมเข่งเจ้าอื่นๆ
ต้องเรียนพี่น้องสมาชิกเรียนคุณหมออย่างนี้ครับว่าศาสตร์ในเรื่องของการทำอาหารเนี่ยก็มีมากมายนะครับเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยในส่วนของศาสตร์และส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ที่จะมาทำเป็นขนมเนี่ยก็ต้องเรียกว่าแต่ละประเทศก็มีความหลากหลายแต่ทีนี้คนจีนเขาเดินทางไปทั่วโลกกระจายไปอยู่ในที่ต่างๆรวมทั้งคนจีนกลุ่มหนึ่งไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวเนี่ยหรือข้าวเหนียวไปทำเป็นขนมทีนี้ที่เราจะคุ้นกันก็คือขนมญี่ปุ่นที่เรียกว่าโมจิ นึกภาพออกไหมครับตัวโมจินั่นก็คือขนมที่ทำมาจากข้าวเหนียวทีนี้เนี่ยขนมเข่งเนี่ย ชื่อจริงๆทางภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าเหนียนเกาเหนียนแปลว่าเหนียวเกาแปลว่าขนมแปลว่าขนมเหนียวหมายถึงว่ามีความเหนียวแน่นและอีกชื่อหนึ่งของเขาเนี่ยเขาเรียกถ้าเป็นภาษาแต้จิ๋วเขาจะเรียกว่าตีกล้วยคำว่าตีแปลว่าหวานกล้วยก็คือแปลว่าขนมแปลว่าขนมที่มีความหวานฉะนั้นเนี่ยเหนียนเกาตีกล้วยก็แปลว่าขนมที่มีความเหนียวแน่นและมีความหวานชื่น
อืม
ทีนี้ผมเองปรึกษาคุณหมอว่าผมอยากให้ มีความนุ่มนวลด้วยผมอยากให้มีความนุ่มนวลฉะนั้นเนี่ยจึงพัฒนาเครื่องจักร ของที่บริษัทนะครับว่าก่อนที่เราจะได้เป็นแป้งมาเนี่ยเราจะทำให้แป้งที่มาจากข้าวเนี่ยให้มันเกิดเป็นพรีเจลคือเกิดความสุกขึ้นมาหน่อยๆเมื่อเอามาผสมกับน้ำตาลผสมกับน้ำแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาหยอดลงกระทงแล้วก็นึ่งประมาณสัก 15-20 นาทีอันนี้แล้วแต่ว่าบ้านใครไฟแรงไฟค่อย นะครับออกมาก็จะเป็นขนม ขนมเข่ง
อืม
ซึ่งผมคิดว่าตรงยุคตรงสมัยนะคือทั้งมีความกลมเกลียวมีทั้งความหวานและมีความอ่อนนุ่มนุ่มนวลสำหรับยุคนี้พศนี้นะครับ นะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าหาซื้อไม่ได้ มีเฉพาะ
ปีหนึ่งมีเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับก็คือที่เราทำมันหอมมันอร่อยมันนุ่มลิ้นอย่างบอกไม่ถูกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าเกิดสมมุติว่า
ฮะ
ใครอยากจะทานเป็นแบบนี้นะครับไปที่ห้างไปซื้อโมจิ ชิ้นหนึ่งประมาณสัก 40-50 บาทแล้วมาใส่กระทงก็ได้ฉะนั้นก็จะกลายเป็นชิ้นหนึ่งเนี่ยตกแล้วเนี่ยก็ประมาณ
อืม
40-50 บาทแต่ว่าของเราเนี่ยชิ้นหนึ่งกระทงหนึ่งเนี่ยถ้าคิดเป็นเศษเป็นบาทก็คือ 7.50 บาทในนี้8ชิ้นนะครับก็เท่ากับราคา60 บาทถ้วน8 ชิ้น8
อืม
PV นะครับ
อย่างน้อยจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมก็มีอันเนี้ยไปฝากคนจะว่าไปแล้วด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำทับทิมขวดเล็กขนมนี่ก็แบบติดไม้ติดมืออันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันในช่วงเทศกาลจริงๆมันทำให้เรามีเรื่องพูดคุยมีบทสนทนานะครับ
เพราะว่าจริงๆนะคะการเข้าหาผู้มุ่งหวังเนี่ยยากที่สุดก็คือว่าหาเรื่องอะไรไปเจอเขาอะใช่ไหมแค่หาเรื่องไปเจอมันก็ยากมากแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเทศกาลเป็นโอกาสของการได้มีโอกาสเจอกันโดยที่มีเทศกาลเนี่ยเป็นตัวจูงเราไป
ครับ
นะคะแล้วก็อย่างที่หมอพูดนะคะว่าหลายคนนะมองว่าเวลาทำธุรกิจเนี่ยไม่อยากลงทุนอะไรเลยเราไปมือเปล่าที่ปากพูดเอาได้ไหมแต่สำหรับหมอเนี่ยหมอคิดว่าหมอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากการให้มาตลอดชีวิตนะคะตอนที่หมอเล็กๆหมอเป็นคนชอบจับฉลากหมอเป็นคนชอบตุ๊กตาแต่หมอเป็นคนจับฉลากแล้วไม่เคยได้อะไรเลยนะคะไม่เคยจับได้อะไรเลยนอกจากสบู่แชมพูยาสีฟันนี่แหละอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆก็ไม่เคยได้พอหมอมาเริ่มต้นทำขายตรงนะคะหมอก็เริ่มต้นชีวิตจากการคิดว่าเราอยากให้คนทำมีความสุขบางครั้งเวลาจัดประชุมบนเวทีพูดไปอ่ะคนฟังก็เซ็งคนพูดก็เซ็งเราจับฉลากกันสักนิดก็ทำให้มีชีวิตชีวาแล้วเวลาหมอเห็นคนที่เขามารับรางวัลแล้วเขามีความสุขมากเพราะหมอก็เป็นคนชอบเอาตุ๊กตามาจับฉลากนะคะหมอเห็นคนที่กอดตุ๊กตาที่เขาได้เนี่ยหมอก็มีความรู้สึกว่า เหมือนเป็นความสุขที่ตอนเล็กๆเราไม่ได้รับอ่ะเพราะเราไม่เคยจับฉลากได้อะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็คลิกอะไรอย่างหนึ่งนะคะว่าบางครั้งการให้อ่ะมันมีค่าและมันเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่ดีต่อกัน ให้จำไว้เลยนะคะว่าการลงทุนใน Giffarine เนี่ยบางครั้งเนี่ยท่านต้องรู้จักให้บ้างไม่ว่าจะเป็นการให้ downline นะคะให้คนที่อยู่ในสายงานของเราหรือว่าเป็นการให้ก่อนเพื่อทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยประทับใจนะคะต้องลงทุนตรงนี้บ้างล่ะเนาะนะคะบางทีการให้ก่อนมันทำให้เรื่องราวที่จะพูดกันเนี่ยมันง่ายกว่าที่เขารู้สึกว่าเรากำลังจะเอาอะไรมาขาย จริงไหมนะคะให้ก่อนให้ไปเลยนะคะพอเขาได้รับเขาจะรู้สึกประทับใจแล้วนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็นน้ำใจต่อไปเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาชอบเขาก็จะซื้อต่อหรือว่าเขาอาจจะถามเราว่าเราทำธุรกิจ Giffarine แล้วเป็นยังไงเชื่อไหมคะว่ามันเป็นการเปิดความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันได้ดีกว่าวิธีอื่นๆนะคะ
ครับพี่วิเชียรมีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วยนะครับ
ก็ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าพวกเรา พิจารณาดีๆเนี่ย ในโลกเราเนี้ย มีคนเนี่ยหลายพันล้านคน แล้วเขาพูดว่า ทุกๆ5คนจะมีคนเชื้อสายจีน1คนในโลกเราเพราะตอนนี้จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย มีคนอยู่ประมาณ 1,400 ล้านคน แต่ว่าคนทั้งโลกเนี่ยมีประมาณ 6,000 กว่าล้านคน 7,000 ล้านคน แล้วก็คนที่ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินใหญ่ประเทศจีนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนอย่างเช่นในห้องของเราหรือในประเทศไทยเราเนี่ยฉะนั้นจึงเป็นคำพูดว่าประมาณ5คนมีคนจีน1คนแล้วก็อาชีพ ของคนจีนนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่ทุกคนอยากจะทำซึ่งตรงกันข้ามกับบ้านเราบ้านเราอาจจะชอบรับราชการแต่คนจีนเนี่ยเขาอยากจะทำธุรกิจเขาอยากจะทำการค้า ฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจการทำการค้าเนี่ยหมายถึงว่าก็อย่างเป็นที่เราพูดคืออิสระมีเวลาเป็นของตัวเองมีรายได้ไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งหนึ่งของการทำการค้าของคนจีนคือการสร้าง connection หรือสร้างความสัมพันธ์ และการสร้างความสัมพันธ์การสร้าง connection ที่ดีที่สุดก็คืออย่างที่คุณหมอบอกก็คือเป็นการเอาบางสิ่งบางอย่างเอาเงินเอาทองเอาของเอาอะไรต่อมีอะไรลงทุนไปเปิดใจเขาตอนนี้ คือผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากทางแอฟริกาผมไปเคนยามาเมื่อเดือนที่แล้วคุณหมอทราบดีตอนนี้ประเทศจีนไปสร้างถนน ไปสร้างโรงเรียนไปสร้างโรงพยาบาลให้กับประเทศใน หมู่ประเทศแอฟริกาเนี่ยมากมายเลยรัฐบาลเป็นคนไปสร้างพอไปสร้างเสร็จปุ๊บคนจีนก็เริ่มต้นทยอยตามเข้าไปประเทศต่างๆก็เปิดกว้างให้คนจีนเข้าไป ฉะนั้นทัศนคติต่อคนจีนในทวีปแอฟริกาเนี่ยเขาก็ดูแล้วค่อนข้างดีทีนี้กลับมาใหม่เป็นเทศกาลตรุษจีนของเราที่เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีน คือขออย่างเดียวอ่ะคือวันที่30อ่ะไม่ควรไป พบกับคนจีนเพราะวันที่30เนี่ยจะเป็นวันไหว้บ้านใครบ้านเขาแต่เราเข้าไปเขากำลังไหว้อยู่เขารับแขกไม่ได้ วันที่29เป็นวันจ่ายไปก็อาจจะไม่เจอตัวเขาเพราะว่าเขากำลังเตรียมหมูเห็ดเป็ดไก่เตรียมไว้ไหว้วันพรุ่งนี้ฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่23 24 25 26 27นะครับ28เนี่ยไปได้แล้วพอ29 30เนี่ยเว้นวรรคเอาไว้หน่อยนึง พอวันที่31ตรงกับวันตรุษจีนโดยตรงถ้าเกิดสนิทสนิทกันหรือมีนัดกันก็ไปได้ แล้วถ้าเกิดเลยวันที่31คือวันที่1วันที่1วันที่1ซึ่งตรงกับวันเสาร์วันที่2ตรงกับวันอาทิตย์วันที่3ตรงกับวันจันทร์ภาษาจีนเขาเรียกว่าชิวอีกชิวหยีชิวซาชิวสี่ก็คือหมายถึงว่าเลยปีใหม่เป็นวันที่1วันที่2วันที่1ของคนจีนคือวันที่31พอวันที่2ของคนจีนนะวันที่2วันที่3วันที่4เนี่ยเรายังไปเยี่ยมหาเขาได้